สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เจอกับแป้งซีบิงกันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ให้ทุกคนนะคะ ในเวลา1 2 3ไปกันเลยค่ะ
อ้าว
อะไรถูกแล้ว อันนี้ส่วนผสมใหม่ของน้องปาง ใส่ไข่น้ำแข็งกับปลาลงไป จะได้เป็น potion ที่เรียกได้ว่าสีฟ้าอือ ลองชิม ฉันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย Let it go Let it go พวกเราชอบกินแตงโม อุ้ยสุดยอดอ่ะ เราเดินบนน้ำแข็งได้เลยอ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้ส่วนผสมตรงนี้ไปเกือบหมดแล้วนะ ฉันยังไม่เคยใช้ปลาเลยอะถ้าเราเพิ่มลงไป ปึ๊บ แล้วใส่สมองด้วยอะ เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนมันจะได้เป็นอะไรใหม่ๆ เอาล่ะทำการ summon potion ขึ้นมา นี่ดูขอยาแก้หน่อย ขอบคุณมากเลยพี่ไม้นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เอ้า อะไรอ่ะ
โอ้โห
ฉันว่านายกลายเป็นปลาปลากระเป้านะ แล้วไม่ใช่ปลาปลากระเป้าธรรมดาด้วย แขนฉันเหี่ยวมากเลยนายดูแขนฉันดิ
แป้งต้องลองกินขวดนี้
อะไรอะไรอะไร
สีเหลือง น้ำทุเรียน
น้ำทุเรียนเหลืองทอง งอมนี่เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฉันกลายเป็นทุกคนเลยเอ้าอุ้ย
เฮ้ย
สุดยอด เฮ้ย น้ำยานายเจ๋งมากเลยเนี่ย
ผมผสมอย่างยากเลยนะ น้ำยาเนี้ยอยากรู้สูตรเปล่า
ไม่อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเอาจริงๆนะ ฉันว่าส่วนผสมต่างๆ เนี่ย มันก็ดูประหลาดประหลาด พวกเราอะอยากจะลองเป็นแบบคนที่เป็นตัวใหญ่ๆดูบ้างอะนายรู้จัก Attack on Titan หรือเปล่า
ฉันมีสูตรพวกนายมาดู ฉันเป็นคนคิดค้นสูตรได้เมื่อกี้นี่เอง ดูนะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือต้องใช้หูใหญ่
ไหน
อุ้ยใส่หูทั้งสามอันเลยเหรอเนี่ย ยิ่งใส่หูเยอะก็จะยิ่งใหญ่เหรอ
ใช่ งั้นเราลองห้าหูดู เนี่ยดีกว่า เอาเก้าแล้วกัน ฉันชอบได้เก้า
เฮ้ย ฉันอยากลองดูอะ แรงร่าง เอเรน เยเกอร์ยืบ
โอ้โห
นี่ฉันค้นพบสูตรส่วนผสมใหม่อันนี้คือวิตามินที่จะทำให้ผู้นายสุขภาพดีขึ้นนะ
ดีขึ้นจริงๆหรอ
ใช่ ถ้านายกินแล้วนายจะอุดมสมบูรณ์ดูนะ อุดมสมบูรณ์
ว้าย
อ้วนมาก
อยากได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงเจ๋งเปล่า
ของแป้งอุดมสมบูรณ์ไม่พอหรอก
ทำไมนายมีอุดมสมบูรณ์กว่านี้หรอ ใช่เราต้องหายามาฆ่าพิคาโม ส่วนผสมพิเศษฉันจะใส่พริกลงไป แล้วก็จะใส่กับระเบิดด้วย ใส่พริกอันหนึ่งละกัน นี่แหละของข้าคงผสมรวมกัน มายาลับแสนพิเศษ นี่ก็คือวัตถุดิบลับแห่งความซู่ซ่า